วิธีการเทสแอลกอฮอล์ง่ายๆนะคะ เขาบอกให้เอาใบเสร็จแบบนี้แหละ แล้วก็นำเอาตัวแอลกอฮอล์ของเรานะคะ ลงไปบนใบเสร็จลองดูนะคะ อย่างนี้ ต้องบอกว่าไม่ต้องเช็ดเลยไม่ต้องถูค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ แต่นานๆตัวหนังสือหายวับ ไปเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีง่ายๆที่ใช้ทดสอบ แต่อยากจะบอกว่ามันไม่ได้การันตีนะคะว่าแอลกอฮอล์บนกระดาษนั้นเป็นแอลกอฮอล์ที่มีคุณภาพหรือเปล่า เพราะว่าแอลกอฮอล์ในท้องตลาดมีหลายประเภทและหลายชนิดค่ะ บางครั้งเนี่ยบางคนเอาเมทิลแอลกอฮอล์ซึ่งเป็นแอลกอฮอล์ที่อันตรายต่อตับและตานะคะ สูดดมหรือใช้ในปริมาณมากๆเนี่ยอันตรายถึงชีวิตเลย เอามาทำการค้าแบบผิดๆ ดังนั้นควรจะเลือกใช้แอลกอฮอล์จากแหล่งซื้อที่เชื่อถือได้ค่ะ สิ่งสำคัญจะต้องเป็นเอทิลแอลกอฮอล์นะคะ ตัวนี้เลย และแอลกอฮอล์ที่เป็นเอทิลเนี่ยเขามีหลายเกรด เกรดที่เราเลือกใช้คือ food grade หรือ pharmaceutical ค่ะ เป็นเกรดที่แพทย์ใช้นะคะ และที่สำคัญไม่เป็นอันตรายต่อพื้นผิวสัมผัสต่างๆของคุณและมือคุณด้วย แน่นอนในหนึ่งวันเราใช้แอลกอฮอล์มากกว่าหนึ่งครั้งค่ะ จึงจำเป็นที่คุณต้องเลือกคัดสรรแอลกอฮอล์ที่มีคุณภาพและเป็นสูตรถนอมมือค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ กลิ่นของเขานะคะ ตอนฉีดออกมาเนี่ยมันเป็นแอลกอฮอล์ใช่ไหมพอเราถูนะคะ สัมผัส ไปแล้วเมื่อมันระเหยระเหยค่อนข้างเร็วเลย เพราะว่าเนื้อแอลกอฮอล์มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ความเข้มข้นมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาบอก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ดีนะ เพราะอะไรมันระเหยเร็ว เร็วเกินนะคะ ทำให้ยังไม่ทันจะฆ่าเชื้อโรคยับยั้งเลยก็ระหายไปหมดแล้ว ระเหยไปหมดแล้ว แต่ตัวนี้ค่ะ เจ็ดสิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ความเข้มข้นไม่มากไปไม่น้อยไปกำลังดีค่ะ และมีอะโลเวล่าเขาเรียกว่า อื้อหือ หอมมาก เป็นสูตรถนอมมือใช้แล้วมือนุ่มค่ะ อ่อนโยนมาก ไม่เป็นอันตรายต่อมือและพื้นผิวสัมผัสต่างๆ ดังนั้นเป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะ ที่แม่บ้านหรือทุกๆคนนะคะ ควรจะมีเก็บไว้ค่ะ แอลกอฮอล์ cleansing gel และตัวสเปรย์ก็มีนะคะ